กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันเป็นประจำครับกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่มันมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ พาณิชย์เคาะจ่ายส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังงวดที่ 4 ได้รับชดเชยกิโลกรัมละ 20 สตางค์ จ่ายให้เกษตรกรที่ระบุ วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับอธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธาน คณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เปิดเผยว่านะครับ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับที่ผ่านมา ได้เห็นชอบ การกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคานะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 งวดที่ 4 นะครับ โดยจะชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ และระบุวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ในราคากิโลกรัมละนะครับ 0.20 บาทหรือ 20 สตางค์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนต่างจากราคาเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่นะครับ 2.50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ โดยราคาตลาดหัวมันสำปะหลังสดนะครับเชื้อแป้ง 25% ขณะนี้นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 2.30 บาทนะครับ สำหรับราคาตลาดเพื่อใช้ในการคำนวณส่วนต่างนะครับ ได้นำราคาที่ซื้อขายจริงนะครับ ในตลาดจาก 5 แหล่งผลิตได้แก่นะครับกรมการค้าภายในราคาเฉลี่ยย้อนหลัง 30 วัน ในแหล่งผลิต สำคัญ 14 จังหวัดนะครับ ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา กำแพงเพชร ชัยภูมิ กาญจนบุรี อุบลราชธานี สระแก้ว นครสวรรค์ เลย กาฬสินธุ์ อุดรธานี บุรีรัมย์ ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา ลพบุรี ราคาสมาคมชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทย จาก 14 จังหวัดนะครับ ราคาสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ในเขต 10 พื้นที่จำนวน 29 จังหวัดนะครับ และราคาสมาคมโรงงานผลิตมันสำปะหลังไทย ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ และราคาสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนำมาถ่วงน้ำมันนะครับ ในอัตรา 25% 25% 25% 10% และ 15% ตามลำดับนะครับ ซึ่งนะครับการจ่ายเงินส่วนต่างจะจ่ายทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนนะครับ เป็นเวลา 12 เดือน โดยได้จ่ายงวดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ ที่กิโลกรัมละ 0.26 บาท งวดที่ 2 กิโลกรัมละ 0.20 บาทนะครับ งวดที่ 3 นะครับ กิโลกรัมละ 0.28 บาทนะครับ ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะครับ ได้จ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง โดยเกษตรกร 1 ครัวเรือนนะครับ จะใช้สิทธิ์ได้ 1 ครั้งนะครับ โดยการคำนวณผลผลิตที่จะได้รับการชดเชยนะครับ ใช้ปริมาณผลผลิตต่อไร่ย้อนหลัง 3 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2560/61 ปี 2561/62 และปี 2562/63 นะครับ ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ เท่ากับนะครับ 3,419 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ คูณด้วยจำนวนไร่ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้นะครับ แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 100 ตันนะครับ ในงวดที่ 4 นี้นะครับ เกษตรกรนะครับ จะได้รับชดเชยสูงสุดอยู่ที่นะครับ 20,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตนำมาแจ้งให้ได้รับฟังกันนะครับ ว่า วันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้นะครับ ทางธกส.นะครับ จะมีการโอนเงินประกันรายได้มันสำปะหลังงวดที่ 4 นะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่แจ้งเก็บเกี่ยวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่แจ้งวันเก็บเกี่ยว ตามที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะครับ ขอให้ตรวจสอบดูนะครับว่าเงินเข้าบัญชีกันหรือยังนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ ถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ